ไม่แล้วอ่ะ คนนี้ใช่ไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เชิญเข้ามารับชมได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คนหนูยังไม่ขึ้นเลย มีสามคนแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เก็บหนึ่งคนโลก สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สองคนแล้ว คนแล้วอ่ะ เจ็ดคนแล้วเหรอ ยังไงดี อืม สี่คนแล้ว ค่ะพี่แก้ว สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
i-Store บริการห้องเช่าห้องเก็บของนะคะ ก่อนอื่นเลย พบกับหลินนะคะ
ค่ะ แก้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์แบบทะลุปรุโปร่งกับตัวบริการห้องเช่าห้องเก็บของนะคะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะวันนี้จะขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับวันที่ หก เดือน หก นี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นสำหรับห้องเก็บของขนาด หก ตารางเมตรนะคะ เราเอ่อสำหรับลูกค้าใหม่ที่สนใจค่ะ ในวันนี้สามารถรับสิทธิ์ไปเลยเดือนแรก หกร้อยหกสิบหก บาทค่ะ
ค่ะหากลูกค้าสนใจหรือมีคำถามเนาะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลินกับพี่แก้วจะเป็นคนตอบคำถามให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับก่อนอื่นเลยเนาะตัวที่เรายืนอยู่อะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของ reception นะคะ ลูกค้าเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นจุด reception ตรงนี้เลย ซึ่งลูกค้าจะเข้ามาทำสัญญาหรือสอบถามข้อมูลตรงนี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวสาขาสุขุมวิทเนาะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีให้บริการตั้งแต่ห้องขนาด หนึ่งจุดสาม ตารางเมตร จนถึง สิบแปด ตารางเมตรนะคะ หรือหากลูกค้าสนใจห้องขนาดไหนก็สามารถเข้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเลยหลินก็จะพาทุกคนไปพบกับบริการส่วนกลางนะคะ ที่ทาง i-Store มีให้บริการที่จะลูกค้าจะได้รู้ว่าทำไม i-Store ถึงตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดนะคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะสำหรับจุดที่เรายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็น unpack zone เนาะซึ่งลูกค้าค่ะ ก็สามารถมาแพ็คของได้ตัวอย่างเลยเราก็จะเป็นจุดของเคอรี่จุดกระจายสินค้านะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถแพ็คของส่งของได้ตรงนี้เลย ซึ่งจะสะดวกต่อลูกค้า ส่วนลูกค้าค่ะที่ไม่มีกล่องเนาะหรือเป็นกุญแจทางเราก็มีจัดจำหน่ายเพื่อความตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะ ซึ่งกล่องของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ขนาดเนาะจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กที่สุด แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กล่องเอกสาร ซึ่งลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตรงนี้จะฟรีนะคะ ค่ะต่อ ค่ะ ต่อไปเลยโซนนี้เนาะถ้าลูกค้าเข้ามาค่ะ ลูกค้าก็จะขนของเข้าทางด้านจากประตูด้านหลังนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตสลับกล้องก่อนนะคะ ซึ่งโซนนี้เลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถ ขนของเนาะเข้ามาจากด้านประตูตรงนี้ส่วนตรงนี้ค่ะ ทางเราก็จะมีให้บริการรถเข็นนะคะ แล้วก็ทางเราค่ะจะมีผู้ช่วยยกของฟรีกรณีลูกค้ามาคนเดียวหรือของหนักก็สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเนาะขออนุญาตพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูห้องเก็บของชั้นสองว่าเป็นลักษณะไหนหรือใช้ยังไงอย่างนี้ค่ะ เชิญค่ะ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าทุกคนนะคะ รอลิฟต์สักครู่นะคะ หรือมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
อย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันที่ หก เดือน หก นะคะ เราจะมีโปรโมชั่น สำหรับลูกค้าที่สนใจห้อง หก ตารางเมตรนะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ เดือนแรก หกร้อยหกสิบหก บาท จากราคาเต็ม เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ
โอเคค่ะสำหรับตัวลิฟต์เนาะหลินขออนุญาตแนะนำนะคะ ในกรณีการใช้บริการของตัวลิฟต์ซึ่งลูกค้าจะต้องมีคีย์การ์ดในการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของลิฟต์และคีย์การ์ดลูกค้าจะสามารถเข้าได้เฉพาะห้องเก็บของของลูกค้านะคะ ซึ่งตรงนี้เลยก็จะเป็นจุดแข็งของเราว่าเป็นความปลอดภัยของลูกค้าค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับห้องขนาดแรกนะคะ ขนาดเล็กที่สุดจะเป็นขนาดล็อกเกอร์ หนึ่งจุดสาม ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เราไม่มีห้องตัวอย่างให้ดูเพราะว่าเต็มค่ะลูกค้า <laughs> แล้วก็ขนาดถัดไปนะคะ จะเป็นตัวตั้งแต่ สองถึงสาม ตารางเมตรค่ะ จะเป็นห้องนี้เลย ห้องนี้เก็บอะไรได้บ้างคะ ห้องสำหรับห้องตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บได้ตั้งแต่ของชิ้นเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ จนถึงเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถถอดประกอบได้หรือว่าของที่มีความสูงไม่เกินสองเมตรหกสิบนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปดูห้องขนาดใหญ่กว่านี้ค่ะ จะอยู่อีกชั้นหนึ่งค่ะตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เนาะหนูขอชี้แจงนิดนึงค่ะ ในกรณีพัดลมหรือไฟของเราจะเป็นระบบ auto นะคะ เพื่อ save cost นะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันลูกค้าเนาะในกรณีการลืมปิดไฟปิดพัดลมอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราเลยคิดไอเดียนี้เพื่อตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดในกรณีลูกค้าค่ะ ลืมปิดไฟเนาะซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะเป็นของเราเนาะจะมีเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณแก้วพาไปดูชั้นสี่นะคะ ซึ่งบริการของเราจะมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะสำหรับบริการห้องเช่าห้องเก็บของค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอลิฟต์สักครู่นะคะ ลูกค้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ หกร้อยหกสิบหก บาท
อ่ะโอเค connect ละแต่ว่ามันมันค้างอ่ะพี่ ช้าๆหน่อย โอเคไปเข้าไป
ไม่ได้ใช่ไหม
เข้าเลย
อ๋อโอเค ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอ
เน็ตหลุด บอกว่าเน็ตหลุด
เนาะโอเคค่ะลูกค้าตอนนี้พอดีเรามีปัญหาการติดขัดข้องนิดนึงเนาะเกี่ยวกับลิฟต์อะค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเก็บของขนาดใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นห้องเก้าตารางเมตรนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าของเราเก็บของอยู่พอดีนะคะ อันนี้จะเป็นห้องขนาดเก้าตารางเมตรนะคะ เหมาะสำหรับพวกที่ต้องการเก็บเฟอร์นิเจอร์ของชิ้นใหญ่ๆขึ้นไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวห้องเก็บของของเรานะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะ มีทั้งแบบแอร์แล้วก็แบบไม่แอร์นะคะ เดี๋ยวหลินกับพี่แก้วขออนุญาตพาขึ้นไปดูห้องแบบแอร์เลยนะคะ
ลินลินเรามีเครื่องดูดอากาศด้วยนะ
สำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้ากังวลเรื่องความร้อนเนาะซึ่งภายในอาคารของเราอะค่ะ ก็จะมีตัวเครื่องตัวระบายอากาศให้นะคะ ซึ่งภายในอาคารนะคะจะไม่ร้อนมากเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมชายนะคะ เจ้าหน้าที่ของอาคารสโตด้วยเนาะ กรณีลูกค้าเก็บของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยเนาะ ทางหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ก็จะแจ้งคุณสมชายให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณสมชายติดลูกค้าอยู่ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ
พืช
ไม่มีคนคอมเมนต์ด้วยอ่ะ บริการดีเทคโนโลยีทันสมัยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเลยตอนนี้เน็ตมาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหลินขอพาไปดูห้องตัวอย่างแอร์ระดับพรีเมียมของเราเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยห้องแอร์ของเราเนาะจะ ลูกค้าจะเข้าไปค่ะอาจจะต้องใช้รหัสอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อ save ของลูกค้า ซึ่งห้องนี้จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือควบคุมอุณหภูมิภายในห้องค่ะ ค่ะแก้วเชิญได้เลยค่ะ อืม หรือว่าคุณมือก็ได้ เดี๋ยวนะคะแล้วเราขอเอาไว้นะคะซึ่งคุณแก้วน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสาขาสีลมไม่ได้เข้ามาที่สาขาสุขุมวิทบ่อยนะคะ โอเคค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องแอร์ได้เลยค่ะ
สำหรับห้องแอร์นะคะ ตรงนี้เราจะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือแต่ละห้องจะมีกล้องวงจรปิดค่ะ ลูกค้าสามารถ access ผ่านดูผ่านสมาร์ทโฟนของตัวเองได้เลย
รู้นะคะ ขอโทษ ลามิเนต
ค่ะ ซึ่งพื้นของเราเนาะก็จะถูกปูแบบ ลามิเนตให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> ซึ่งจะสะอาดต่อของลูกค้าค่ะ ซึ่งลูกค้าจะเห็นได้เนาะว่าทำไม i-Store ถึงตอบโจทย์ลูกค้าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความสะอาด เราจะมีแม่บ้านทำความสะอาดให้ลูกค้าทุกๆวัน ซึ่งลูกค้า ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นเลยค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะลูกค้าวันนี้วันที่หกนะคะ เดือนมิถุนาเรามีโปรโมชั่นพิเศษ เดือนแรกค่ะเราคิดราคาเพียงหกร้อยหกสิบหกบาท
วันนี้
นะคะ
เฉพาะวันนี้ เฉพาะวันนี้แล้วก็แชร์
เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ ใครสนใจสามารถ เออสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าหากลูกค้าที่แชร์ไลฟ์นี้นะคะสำหรับลูกค้าใหม่รับรับสิทธิ์ไปเลยค่ะ หรือว่าสำหรับลูกค้าเก่าที่ต้องการต่อสัญญา ตรงนี้ก็ได้รับสิทธิ์เช่นกันค่ะ
หกร้อยหกสิบหกบาทเป็นเครดิตคืน
หกร้อยหกสิบหกบาทนะคะ ตรงนี้เป็นเครดิตเงินคืนให้ลูกค้าค่ะ พิเศษเลยสำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ เอ๊ะคุณแก้วคะทำไมบริการของเราอะค่ะมีปีสัญญายังไงบ้างเอ่ยสัญญาขั้นต่ำมีไหมคะหรือ
ค่ะ เงื่อนไขการทำสัญญาของเราค่ะ สัญญาขั้นต่ำหนึ่งเดือน แต่ว่า จะมีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติม อันนี้ที่ที่เป็นโปรโมชั่นเป็นมาตรฐานของบริษัทเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือส่วนลดการชำระเงินล่วงหน้านะคะ อย่างเช่น ลูกค้าทำสัญญาขั้นต่ำและชำระเงินสามเดือนค่ะ จะลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเดือนค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะแล้วทาง i-Store อะค่ะก็จะมีข้อห้ามอะไรบ้างคะสิ่งของที่ ต้องห้ามไม่ให้เก็บเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งของต้องห้ามนะคะ จะเป็นสิ่งของที่ Wi-Fi คือเราจะมีป้ายติดทุกชั้นเลยค่ะลูกค้า อันนี้เดี๋ยวเราแพนกล้องไปดูเลยค่ะ ค่ะจะเป็นอันนี้ตัวอย่างตัวอย่างสิ่งของต้องห้ามค่ะ ที่ห้ามนำมาเก็บนะคะ
มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นนะคะ ตัวนี้ เอ่อ อันนี้เราจะไม่ให้ลูกค้ามานอนในห้องนะคะ <laughs> ห้ามทำอาหารนะคะ หรือว่าการสูบบุหรี่ หรือว่าการนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาอันนี้เราห้ามค่ะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งของต้องห้ามอย่างเช่น อาจจะเป็นยางรถยนต์ เป็นปืนนะคะ ประทัด หรือว่าเป็นแบตเตอรี่ น้ำมันแก๊สต่างๆ หรือแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ อันนี้ถ้ามีปริมาณที่สูง อันนี้เราก็ห้ามเก็บเช่นกันค่ะ
ลูกค้าท่านไหนสงสัยอะไรไหมเอ่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ลูกค้าพอจะมีคำถามอะไรไหมเอ่ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
หมดแล้วเหรอสคริปต์ หมดแล้วเหรอ โอเค
ลูกค้าสงสัยอะไรไหมเอ่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
ขนาดห้องเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ storage มีกี่สาขา
สำหรับบริการตัว i-Store นะคะของเรามีให้บริการสองสาขา มีสาขาสุขุมวิทกับสาขาสีลมนะคะ สาขาสีลมจะมีให้บริการตั้งแต่ขนาด ศูนย์จุดห้า ตารางเมตร ถึงขนาด สาม ตารางเมตรค่ะ ส่วนสาขาสุขุมวิทจะมีตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดสาม ตารางเมตร ถึง สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งทั้งสองสาขาจะใกล้กับ บี ที เอส เนาะ ซึ่งลูกค้าค่ะ จะสามารถเข้าออกสะดวกมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะหากลูกค้าท่านใดที่ยังไม่แน่ใจว่าเอ่อตัวเองมีของขนาดไหนต้องการจัดเก็บในห้องกี่ตารางเมตร เรามีเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอสโตร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะในเว็บไซต์เรามีโปรแกรม Calculate ค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าไปประเมินเลือกสิ่งของเลือกขนาดห้องเองได้เลยค่ะ
ลูกค้ามีคำถามอะไรไหมเอ่ยสำหรับคนที่เข้ามาดูอะค่ะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
Facility ที่นี่เรามีอะไรบ้าง มีรถเข็น มีอะไร มีน้ำ มีทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับไอสำหรับไอ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกของที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นพวกรถเข็นอะไรให้ลูกค้าเนาะสำหรับลูกค้าที่มาท่านเดียวต้องการคนช่วยยกก็สามารถแจ้งทางเราได้เลยละทางเราก็จะมีพี่สมชายนะคะ คอยช่วยเหลือ แล้วก็ลูกค้าจะสามารถเข้าออกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเราจะมีคีย์การ์ดให้ลูกค้าจำนวนสองใบนะคะ ในการเข้าออกภายในอาคาร สาม เลยลูกค้าค่ะ ทางเราจะมีสถานที่จอดรถให้สำหรับลูกค้า i-Store เลยโดยเฉพาะค่ะ
สัญญาขั้นต่ำเท่าไหร่
สำหรับสัญญาขั้นต่ำนะคะ ของเราจะแค่หนึ่งเดือนใช่ไหมคะคุณแก้ว
ใช่ค่ะ
สตาร์ทหนึ่งเดือนใช่ไหม
ใช่
ที่
สตาร์ทที่หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อที่นี่เราลูกค้าจดทะเบียนอยได้ไหมบอกฝากถึงลูกค้าที่เขาทำธุรกิจออนไลน์หน่อย
อ๋อ ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการขออย.เนาะซึ่งทาง i-Store ค่ะ จะมีลูกค้าขออย.เป็นจำนวนมาก ซึ่งตัวนี้เราจะการันตีได้เลยนะคะ ว่ามีลูกค้าผ่านอย.แล้ว หากลูกค้าคนไหนยังมีคำถามเกี่ยวกับการขออย.ลูกค้าก็สามารถทัก inbox เข้ามาเลยก็ได้ค่ะ
เราเป็นคนเตรียมเอกสารให้
ใช่ค่ะซึ่งทางเราอะค่ะ
อืม
ทาง i-Store จะมีเอกสารประกอบให้ในการยื่นขออย.นะคะ ซึ่งลูกค้าอะค่ะจะไม่ต้องจัดเตรียมอะไรเลยค่ะ
อืมที่นี่เรามีบริการกี่แบบ
ค่ะ
i-Store มีบริการกี่แบบมี Personal มี box
บริการ
ใช่ ที่ i-Store นะคะจะมีให้บริการทั้งหมด สี่ แบบนะคะ เป็นแบบ Personal Storage นะคะ แล้วก็ Business Storage ค่ะ แล้วก็จะมีแบบ Wide นะคะ Storage ให้เช่าค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็นตัว Box Storage ค่ะ
อืมอธิบายนิดนึง
ค่ะ เดี๋ยว เอ๊ะคุณแก้วคะ
Box storage
Box Storage นี่เป็นยังไงเอ่ย
ตัว Box Storage นะคะ ลักษณะมันจะเป็นการรับส่งกล่องให้ลูกค้าจากต้นทางมาเก็บมาเก็บที่ปลายทางก็คือที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้จะตอบสนองความต้องการลูกค้าที่เอ่ออาจจะเอ่อไม่อยากเดินทางขับรถฝ่ารถติดเข้ามาที่สุขุมวิทนะคะก็สามารถใช้บริการตัวนี้ได้
อืม หรือว่า
ซึ่งข้อมูลต่างๆ ราคาลูกค้าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ iStoreGo ได้เลยค่ะ
ค่ะ สำหรับ
ฝาก ไอ จี Facebook เบอร์โทร
อ๋อ โอเคได้ค่ะสำหรับลูกค้าเนาะที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทัก inbox เฟซ iStore มาก็ได้นะคะ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท i-store ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ได้ค่ะ หรือว่าจะทำการทักไลน์ของออฟฟิศเข้ามาก็ได้นะคะ เป็น at sign นะคะ i ขีดกลางค่ะ S T O R E นะคะ ทางเราก็จะมีแอดมินช่วยกันตอบอยู่ ซึ่งลูกค้าจะไม่ต้องรอนานค่ะ โอเคค่ะ
โอเคได้แล้วประกันเรื่องความเสียหายอีกนิดหนึ่งอีกนิดนึง
อ๋อ ได้สำหรับเรื่องประกันความเสียหายอะค่ะ คุณลูกแก้ว ถ้าสมมติว่าลูกค้าอะค่ะเขากังวลเรื่องประกันของเรามีการบริการตัวนี้ให้ไหมเอ่ย
ค่ะ มีค่ะของเราจะ provide ในตัวของประกันนะคะให้ลูกค้าในวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อห้องนะคะก็ตรงนี้ถ้าหากลูกค้าบางท่านที่คิดว่าต้องการซื้อประกันเพิ่มสามารถทำได้ค่ะก็เราจะมีทางโบรกเกอร์นะคะที่แนะนำให้ลูกค้าเอ่อตรงนี้สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับค่าเช่าแล้วลูกค้าต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกไหมคะลูกแก้ว หรือว่าตัวเงินประกันทางบริษัทมีการ provide ให้ฟรีหรือว่าลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มเอ่ย
ตัวในส่วนของประกันภัยนะคะน้องหลิน
อืม
เราจะ provide ให้ลูกค้าฟรีเลยลูกค้าไม่ต้องชำระเพิ่มแต่อย่างใดนะคะอีกอย่างบริการของ
อืม
iStore เนี่ยเราฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าด้วยนะคะลูกค้าชำระเพียงค่าเช่าค่ามัดจำค่ามัดจำเนี่ยค่ะลูกค้าถ้าในกรณีที่ยกเลิกสัญญาลูกค้าจะได้รับเงินคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ
อืม อืมโอเคค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมทักเข้ามาหรือจองไว้ไว้ได้นะคะ
ค่ะหกร้อยหกสิบหกบาทค่ะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
โอเคค่ะ ทุกคนรู้เพื่อนรู้ iStore รู้นะคะ ใครไม่จองลูกค้าสามารถทักเข้ามาจองได้ค่ะ หรือว่าทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางเรายินดีให้บริการและตอบตอบคำถามกับลูกค้าค่ะ
ลูกค้าคอมเมนต์มา
อ๋อเดี๋ยวนะคะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เนาะเคยสอบถามเข้าไปพนักงานช่วยเหลือและตอบคำถามดีมากค่ะจะเป็นลูกค้า i-Store แน่นอนค่ะอ๋อโอเคค่ะต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการแนะนำหรือให้ทางเราอะค่ะแก้ไขปรับปรุงแก้ไขเนาะก็สามารถทักเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ i-Store ยินดีนะคะ
งั้นเดี๋ยวไปนะ
ค่ะงั้นวันนี้หลินกับพี่แก้วต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ไป
เดี๋ยวยังไงหากลูกค้าค่ะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งไว้ได้เลยค่ะ
ขออภัย เอ็ม ซี มือใหม่
อ๋อ <laughs> หลินกับพี่แก้วต้องหากบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะกำลังเป็น เอ็ม ซี มือใหม่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ได้
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดี
บ๊าย
สวัสดีค่
ค่ะ
บาย
บ๊ายบายค่ะ
ะ